จะมีคนบ้านำวัวเข้ามาทั้งตัว
เออ
มันจะมีที่ไหนอีกอะ
นี่คือร้านวากิว A5 ที่รวมชิ้นส่วนหายากมากที่สุดในไทยครับ
ได้ยินว่าคุณ Atom อยากลองเนื้อที่หาที่อื่นไม่ได้ เนื้อส่วนพิเศษ ถ้าไม่นำเข้ามาทั้งตัว จะไม่ได้ส่วนพวกนี้
ที่นี่ใช้วากิว A5 จากเมืองซากะวัวทุกตัวนะครับถูกเลี้ยงดูอย่างดีด้วยน้ำแร่ครับและธัญพืชที่วัวกินนี่ก็โตมาด้วยน้ำแร่นี่แหละครับต้องให้คุณเนยมาเล่าจากปากเลยครับ
กะ ยับ
เขาแบบมีความอูมามิ texture เขาดี ลายแทรกสวยเวลากินนะจะไม่ได้เลี่ยนมาก
คาเมโนโกะ
คาเมโนโกะ
โหนี่มันน้อยมากเลยเนาะ
พวกนี้จะทานได้เรื่อยๆกว่า ทานกับข้าวสวย
มันมี texture ที่ได้เคี้ยวเนาะเนื้อใบบัว อันนี้นุ่มกว่าเนาะ
เดี๋ยวพอทานไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มนึกออกว่าอ๋อส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานส่วนนี้กล้ามเนื้อแข็งแรง texture แน่นหน่อย ส่วนนี้ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อที่ขยับเยอะ เขาจะมีไขมันเยอะหน่อย
และแม้จะเป็นส่วนที่ lean นะครับแต่ด้วยความเป็นวากิว A5 อ่ะมันจะนุ่มชนิดที่ว่ายังได้เคี้ยวและส่วนนี้นี่คือ
ครับ
the best จริงๆครับกับไคโนมิ
อืม อันนี้นุ่มมาก มันแทรกกำลังดีอ่ะ
แต่เนื้อว่ากำลังดีส่วนนี้นายชอบ
ผมว่าเป็นการกินที่สนุกมากครับ
Texture คนละแบบเลย ไม่เหมือนกันสักแบบเลยเนี่ย
ตัวเดียวกันนะ และอันนี้ยังไม่สุดนะ
ต่อด้วยเซอร์รอยที่แผ่นใหญ่กว่าฝ่ามือครับ
ยังไม่ทันได้
เตาที่นี่คือดีมาก
ยัง
ไม่เหม็นแน่นอน
เตาย่างไร้ควัน ควันที่ขึ้นมาจะถูกดูดออกข้างแล้วก็ลงไปด้านล่าง เขาจะคงระยะให้แบบว่าเนื้อยังจุยซี่
นุ่มมาก
ที่สุดของที่สุด
และเราจะลองกินชิ้นส่วนเดียวกับถาดแรกนะครับเปลี่ยน
ดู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 โอ้โห
cutting รสสัมผัสก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
อันนี้อร่อยได้เคี้ยว
ได้เคี้ยวนิดนึง
และปิดท้ายด้วยโคนิ้ววัวครับ
ถ้าแบบเห็นชิ้นขนาดนี้ผมกลัวแล้วเนี่ยว่าแบบจะเหนียวหรือเปล่าเนี่ย เด้งมาก มันกรุบมันได้เคี้ยวไม่เหนียวเลยอ่ะน้ำจิ้มอร่อยเนาะเปรี้ยวๆเค็มๆเฮ้ยผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนในไทยเลยเนี่ย
ชิโอยูสุ คนญี่ปุ่นไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่คนญี่ปุ่นเขาทำกันแล้วเราว่ากินแล้วมันเข้าแบบเนี้ย
นี่จะเป็นร้านที่จะลบภาพจำวากิว A5 แบบเดิมๆเลยครับ จะมาเป็นคู่มาเป็นแก๊งมากับครอบครัวก็เหมาะยังมีห้อง
แล้วครับ
private รองรับด้วยนะครับมีทั้งแบบยากินิกุและชาบูชาอยู่ในโครงการเดอะกราวเรียบทางด่วนรามอินทราและที่นี่คือ
ครับ อยู่ และ
mawari ครับ